โซนแรกเรามาทำกันสาดให้กับกิ้งก่าหายาก
คนดูพี่ซีน่าจะอยากเห็นพี่ซีจับครับ
<laughs> แม็กไม่ต้องเอียงลูก หางมันเหมือนงูเลยอะเป็นไงพอทีมมาติดเป็นม่านไฟฟ้าหมดเลยเนี่ย
ใช่ครับ สบายมากเลยพี่ซี เข้ามาในบ้านเนี่ยเพื่อนคิดว่าเป็นแบบโทนี่สตาร์กหมดเลย อันนี้เรียกว่าตัว isopod
นอนละน่าเกลียดบ้านเคเคต้องไม่มีอะไรอย่างนี้นะ วันนี้เรามาบ้านของยูทูบเบอร์รายหนึ่งนะคะที่น่ารักมากๆ ดังมากๆ สาวๆ กรี๊ดสุดๆ เลยทีเดียวนะคะ บ้านเขาก็มีความเป็น ไอ โอ ที อยู่แล้วล่ะค่ะ แต่เราจะยกระดับขึ้นไปอีกขั้นฮะทำอะไรให้ได้บ้าง เดี๋ยวไปดูค่ะ ไปเจอกัน โอ้โหอะไรคะเลี้ยงอะไรเนี่ย โอ้ยมีนินจาเทอร์เทิลด้วย โอ้ แปลกใหม่หายาก เฮ้ย สัตว์เลี้ยงมาแปลกมาก อุ้ย
เอ้าสวัสดีครับ
ตกใจหมดเลยอะ
สวัสดีครับพี่ซีสวัสดี
แก
ไปไหน
เคคะ เราจะไม่เจอกันห้องกิ้งก่านะคะเค นี่มันรายการไอทีค่ะ
ออกจะน่ารักครับเปิดใจ
เค น่ากลัวมาก มันกัดไหม
ไม่กัดครับ
มันมองหน้าพี่เลยอ่ะ
อ่านี่บอกได้ เราบอก
หน้าตาน่ากลัว
เราเราเราลองรูปไหมครับเรารูป
มีหนามด้วยด้วยอ่ะ ไม่ไหว
เรารูป
ค่ะ ไม่ไหวค่ะโอเค เอาตัวที่น่ากลัวน้อยสุดพี่ว่า
ตัวนี้เชื่องสุด
ไอตัวเนี้ย
ตัวนั้นแอบดื้อนิดนึง
หางมันเหมือนงูเลยอ่ะ เคพี่ดีใจมากนะคะ ที่ได้เจอเค
ครับผมเช่นกันครับ
พี่จะอยู่ตรงนี้ก่อนเป็นการพักใจ
อ่าหาแล้ว
ว้ายโอ้ยเกาะเป็นนกแก้วเลยอ่ะ มันคือตัวอะไรคะ
ตัวนี้จะเป็น Rhino Iguana ครับ มองไกลๆก็ได้ครับ มันจะมีเขาอยู่ตรงนี้ คนดูพี่ซีน่าจะอยากเห็นพี่ซีจับครับ หลับหลับตาครับ เอาเอานิ้วเอานิ้วเอานิ้ว
อ่ะสักกี่สักกี่อ่ะเบาๆแจนก่อนแจนก่อนแจนก่อนอาจารย์อาจารย์ อุ้ยเอ็นดูโอเครูปอะไร อ่ะโอเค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 นะโอเคนะอีกัวน่านะ
เอาเร็วๆ
นี่ชื่ออะไรนะคะ
แม็ก
AirPods Max ไม่ได้เอ็นดูพอที่จะลูบหัวเข้าใจไหมถ้าจะชิวาว่าอาจจะแบบอ้าวลูบหัวนี่ นี่ไงแตะแล้วเนี่ย
ต้องแตะแตะด้านหน้าอย่างเงี้ยครับ
เอาสักทีอ่ะ แม็กแม็กไม่ต้องเอียงลูก เอียงด้วยอ่ะ
ก็อะไร
ชื่อแม็กจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวนี้ตั้งชื่อว่าแม็ก
แล้วอันนั้นคือชื่อมินิ
คือตัวนี้มันเป็นน้องเล็กสุด
หน้าตาไม่ค่อยน่ารักแต่ชื่อน่ารักโอเคใน อี พี นี้ดีใจมากเลยโซนแรกเนี่ยเรามาทำกันสาดให้กับน้องกิ้งก่าหายากใช่ไหมคะตอบโจทย์ไหมอ่ะ
ครับผม คือจริงๆตอบโจทย์มากเลยครับ เพราะว่าตรงเนี้ยถ้าพี่ซีมองเข้าไปอ่ะ อันนี้จะเป็นห้องทำงานเค
อ่า
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบสัตว์พวก exotic อยู่แล้ว ก็รู้สึกว่าเปิดผ้าม่านมาเนี่ยก็เห็นสัตว์ของเราเลย เนี่ยแดดกลางวันอย่างเงี้ยครับปกติมันจะไม่ค่อยชอบแดดช่วงบ่าย
อืม มันไม่ร้อนเหรอ
ตอนยังไม่มีกันสาดเนี่ยมันก็จะโดนแดดเต็มๆใช่ครับ
มันก็จะร้อนกลายเป็นกิ้งก่าปิ้ง
ใช่ แต่ตอนนี้มีทีตอบโจทย์เลยครับ
มองไปเรื่อยๆ มันอาจจะหน้าตาคล้ายนกแก้วนิดหน่อยนะคะเคคะชอบอะไรในตัวน้องแม็กคะ
รู้สึกว่ามันหน้าเหมือนแบบไดโนเสาร์เหมือนมังกรอะไรเงี้ยครับใช่ก็เลยแบบชอบ
อ๋อเด็กๆชอบไดโนเสาร์
ใช่ครับจริงๆเนี่ยแต่ละสายพันธุ์ที่เคมีนี่มาจากพวกแบบหมู่เกาะอะไรอย่างนี้มาหมดเลยก็จะเป็นกิ้งก่าที่แบบใกล้สูญพันธุ์แล้วอะไรเงี้ย
จ้า สบายไหมลูกติดกันสาดให้กันสาดยี่ห้อนี้ดีนะ
ขอบคุณพี่ซีก่อนเร็ว
<laughs> ไม่ต้องขอบคุณมากไม่เป็นไรดีใจแล้วที่ได้
อะไรนะครับ เขาบอกว่าอยากเกาะไหล่พี่ซีครั้ง
ไม่เป็นไรค่ะโอเคพี่สบายดี
อ่ะเดี๋ยวเก็บน้องก่อนแล้วกันนะครับ
happy ดี โอ้ค่ะบ๊ายบายไปแล้วนะคะเออมันก็ดูเชื่องดีเนาะ
ใช่เชื่องมาก
ไอตัวนี้เหมือนไดโนเสาร์จริงๆอ่ะตัวมันจิ๋วๆมากๆเลย
ตัวนี้จริงๆโตมาสองเมตรกว่าเลยนะ
ฮะฮะ
เอกลักษณ์ของเขาก็คือจะมีเขายาวขึ้นเรื่อยๆใช่มันก็เลยเป็นที่มาของไรโน่ที่เหมือนแรด
มีเขา อ๋อ
ใช่ ส่วนตัวนี้จะ
งี้นี่เอง
ตัวนี้ตอนนี้จะเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ
เคเคจับมันจับหนูเลยอ่ะ ไม่ไม่ไม่ no challenge อย่าเดี๋ยวมันตายมันมาไกลมันมาจากแอฟริกาเดี๋ยวพี่จับโยนกระเด็น
ไอ้พวกตัวเล็กๆคือเขายังเป็นเด็กอยู่ก็เลยแบบยังตื่น
อันนี้คือกี่ขวบคะ
ตัวนี้น่าจะประมาณ ห้าหก เดือนเองครับ
โอ้มันดูตกใจอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเลี้ยงยากไหมคะ
ตัวนี้ถ้า ง่ายมากเลยครับจริงๆก็อยู่ข้างนอกได้เลยแล้วก็ให้ผักผลไม้แค่นั้น
อืมน่ากินเนาะหมายถึงหมายถึงผักผลไม้ผักผลไม้
หมายถึงนี่น่ากินนะครับ แล้วถ้าเต่านี่กลัวไหมครับ
เต่าไม่กลัวค่ะเต่าน่ารัก
ยกได้จับได้
จับได้ค่ะแต่ไม่อยาก
ลองลองลูบหาง
โอ้หางนี่ขอไม่จับแล้วผัวได้ไหมตัวนี้
ได้ได้
โอเคนะคะ สวัสดี โอ้ยตัวมันแข็งๆด้วยอะตัวนี้คือมันก็จะมีหนามๆข้างบนไง
คือตัวนี้เอกลักษณ์ของเขาก็คือโตขึ้นมาแต่ตรงหัวเนี่ยเขาจะขึ้นมาเป็นมงกุฎ
ว้าว
เขาเลยบางคนเลยเรียกว่าเป็นแบบ King of Iguana
คิงอีกัวนะ ตัวนี้จริงๆแล้วว่าตอบโจทย์เคมากๆเลยเพราะว่าน้องเขาก็จะเย็นขึ้นเนอะแล้วก็หลังคาตัวนี้กันแดดกันฝนและที่สำคัญกันยู
ครับ ใช่ครับ อืม
วี ด้วยแต่กัน ยู วี ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้าเกิดมอเตอร์มีปัญหาบอกได้เลยเขาจะมาเปลี่ยนซึ่งมาเปลี่ยนให้เลยนะคะตัวมอเตอร์เนี่ยเขารับประกันทั้งหมดประมาณห้าปีนะคะมีปัญหาก็แจ้งได้เลย
อืม
Somfy ก็เป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือแล้วก็เป็นแบรนด์ใหญ่ด้วยสวยด้วยชอบมากเลย
ครับ
finishing ออกมาแล้วดูดีแต่ว่าไอตัวผ้าใบพวกเนี้ยก็อาจจะประมาณอายุกันสักสิบถึงสิบห้าปี
ครับ
โอเคอยู่น่าจะใช้แล้วอยู่สบาย
โอ้โหนานเลยครับสบายเลย
แล้วได้ลองใช้บ้างไหมปิดเปิด
ใช้ประจำเลยครับตอนเช้าเนี่ยต้องตื่นแปดโมงลงมาแล้วก็เปิดเพื่อให้มันได้รับแดดตอนเช้าแล้วก็กลางวันก็ปิดเลย
อ่าแล้วทำให้บ้านไม่ร้อนด้วย
ใช่ครับ
อืม
อยากออกมาไหมครับ
เคแมน ลองดูก็ได้ค่ะมันฉลาดใช่ไหมคะหวัดดีสิริว้าย ถ้ามันวิ่งออกไปเลยจะโกรธไหมเนี่ย
ออกไปสองสามรอบแล้วครับตัวนี้
จริงเหรอโอเคตัวนี้ชื่ออะไรนะคะ
ตัวนี้ชื่อโทนี่ครับ
โทนี่นะคะสตาร์ค จะมีวันที่เคเบื่อมันไหมแบบไม่เลี้ยงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีนะครับ
จริงเหรอ
จริงๆเราชอบสัตว์ตั้งแต่เด็กๆแล้วตอนก่อนไปอเมริกาเนี่ยครับเลี้ยงพวกแมงมุมสิบสามตัว แล้วก็เลี้ยงกิ้งก่าเลี้ยงงูด้วย
เลี้ยงแต่ตัวแปลกๆอ่ะทำไมอ่ะ
ที่อเมริกาเนี่ยเขาจะมองว่าพวกนี้เป็นสัตว์ exotic เป็นสัตว์ที่แบบ high หน่อย
อืม
หายากเขาเล่นกันจริงๆนะไอ้พวกนี้มันฝึกให้เชื่องได้แต่แบบคนมันอาจจะคิดว่าหมาแมวเท่านั้นที่ฝึกได้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าไอ้พวกนี้จริงๆมันก็มีเสน่ห์ของมันอยู่แล้วเหมือนกัน
อืมอืมอืม มันก็ดูมีเสน่ห์จริงๆนะคะเจ้าของ
ใช่ เอาไหม
<laughs> ไม่ได้หมายถึงกิ้งก่า
งั้นเดี๋ยวเข้าบ้านกันเลยไหมครับพี่ปี
ลองไหม ลุยเลยค่ะมาค่ะ
ไปครับ
เราลองเปิดดูสักทีไหมอ่านี่มาทำให้ต้องขอได้เจิมสักทีอ๋อกลไกสวยงาม
อ๋อ
เห็นการพับของหลังคา นิดนึงนะน้องโทนี่กับน้องแม็กกับมินิ โอ้บ้านสวยมากบ้านใหม่มาก
เป็นเป็นลูกหมานี่กลัวไหมครับ
หมาไม่กลัวค่ะพันธุ์อะไรคะ
อ๋อไม่กลัวป้อมครับ
โอ้ตกใจนึกว่าเอาหมาครึ่งไดโนเสาร์มา
แล้วถ้าตัวนี้กลัวไหมครับ
อะไรคะเนี่ย
อันนี้เรียกว่าตัวไอโซพอดครับ
ไอโซพอดมันคืออะไรไอพอดอีกแล้วเหรอ นอนเหรอ
จริงๆมันเป็นสัตว์จำพวกเดียวพวกกุ้งกั้งปูอะไรอย่างเงี้ยครับ
เคคะเลี้ยงอะไรเหมาะกับหน้าตาตัวเองนิดนึงคะแปลกมากโอเค ชอบอะไรดึกดำบรรพ์ชอบอะไรที่ดูแบบ
ครับ
rare rare exotic มากๆ แต่บ้านนี่ไม่ใช่คอนเซปต์ jungle เลยนะคะ ดูเข้ามาแล้วโอ้โห สวยงาม modern luxury มากๆ
ขอบคุณครับ
ตอนแรกเห็นบอกว่าติดผ้าม่านไป แต่ว่าไม่ได้ทำเป็นไฟฟ้าเนาะเป็นไงพอทีมมาติดไฟฟ้าเป็นม่านไฟฟ้าหมดเลยเนี่ย
อืมใช่ครับ
feel
คือสบายมากเลยพี่ซีรู้สึกว่าเราเนี่ยไม่ต้องไปแบบไปเปิดเองอ่ะ
อืม
คือเราแค่ใช้โทรศัพท์หรือว่าคำสั่งเสียงเรียบง่ายทุกอย่าง
สบายเลยเท่ด้วย
ใช่ครับ
ไหนได้โชว์เพื่อนอะไรบ้างยังคะ
โอ้ยโชว์ประจำเพื่อนมานี่พูดโชว์ใช่ครับ
เปิดก่อนเลยใช่ไหม นี่ย้ายมาอยู่บ้านนี้ประมาณไม่ถึงเดือนเลยใช่ไหมคะ
ยังไม่ถึงเดือนเลยครับของก็ยังยังขาดเยอะอยู่เหมือนกันนะครับพี่ซีเนี่ย
เออยังไม่ได้ค่อยเติมใช่ไหมฮะหมายความว่าไงคะน้องเค เดี๋ยวพี่ทุ่มให้ทุกอย่างเลย
<laughs>
<laughs> นี่เลือกเองป่ะคะเนี่ย
ครับ
ดูน้องเคเป็นคนสไตล์แบบ
ใช่
luxury modern luxury เหรอ ลิงอีกูน่านะ
ไม่ค่อยเข้ากันเนอะ
พี่นึกว่าเข้ามาแล้วบ้านจะแบบเป็นแบบเออธีม
นิดนึง
jungle มีแบบเอาอันนั้นนี่โน่นมาดัด
อันนั้นเอาไว้เป็นโซนของพวกสวนอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่เราชอบแต่ในบ้านก็เอาแบบเราใช้อยู่จริงอะไร
อ๋อ ยังมีอีก โอเค แต่ว่ามีไฟที่เรามาเดินให้ด้วยตรงนี้เป็นไฟเปลี่ยนสีได้ สิบหก ล้านเฉดสีของ WiZ
อืมครับ
โอเคไหมตอบโจทย์ไหมได้ได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนดูบ้างไหม
ดีเลยครับ คือเวลาจะดูหนังเนี่ยมันจะมีผมจะเซตว่าเป็นแบบ movie time อย่างเงี้ย
อ่า
คือเราก็จะปิดไฟหมดแล้วก็เปิดแค่ แอล อี ดี เนี่ยแหละครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ดูฟินมากเหมือนอยู่โรงหนังเลยอะ
อืมอืมอืมได้ mood ใช่ไหม
ใช่
ติดให้ทุกห้องเลยค่ะ ทุ่มสุดๆเลยค่ะ อยากดูการสั่งงานผ้าม่านดีกว่า กับไฟว่าแบบ set scene เป็นยังไงใช้ยังไงแบบจริง ๆ เลย เพราะว่าอันนี้ถือว่าม่านกว้างเหมือนกันเนาะมาแบบเนี่ยเดินมาเออครึ่งพื้นที่เลย
เต็มเลยครับใช่ คือหลักๆเนี่ยถ้าเราขี้เกียจใช่ไหมครับสมมติว่าเราออกมาข้างหน้าเนี่ยเราส่วนใหญ่ก็แค่กระตุกเลยครับ
อืม
ครับแล้วมันก็ auto อย่างนี้เลยครับ
นี่
หรืออีกอย่างก็คือใช้รีโมทก็ได้พี่ตี
กระตุกแค่สตาร์ทไปนิดนึงอืม
ใช่ครับ เนี่ยครับถ้าสมมติว่าเราจะเปิดปิดก็กดได้ง่ายๆแค่นี้
แยกกันสองรางด้วย ว้าว
ซึ่งมันสะดวกมากจริง
อันนี้พิเศษมากเลยนะ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นคนทำม่านทั้งสองรางแบบนี้ซ้อนกัน
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบผ้าม่านโรงละครอะนึกออกว่า
อ๋อเหรอครับ
เออนี่เป็นม่านไฟฟ้าหมดเลยอะ
แต่ตอบโจทย์มากเลยครับแนะนำเลยอันนี้
อือหือ สวยงามมากค่ะ
คือเข้ามาในบ้านเนี่ยเพื่อนคิดว่าเป็นแบบโทนี่สตาร์คหมดเลย ทุกอย่างนี่สั่งเสียงได้หมดแล้วอีกอย่างก็คือ
<laughs> อ่ะใช้แอปพลิเคชันด้วย ลองโชว์ไฟให้ดูนิดนึง
อืม
เล่นอะไรได้บ้าง นี่ คล่องแล้ว คล่องแล้ว มา อี พี หลังๆ ก็จะเริ่มสบายขึ้นค่ะ แทบไม่ต้องสอนเลยนะคะ แขกรับเชิญทุกคนสามารถอยู่แล้ว จริงๆ ก่อนเรามาทำบ้านเคก็มีความแบบเตรียมความพร้อมกับความ ไอ โอ ที ความเป็น Smart Home มาบ้างอยู่แล้วเหมือนกันใช่ปะ
อืม มีครับคือเราทำบ้านมาใหม่ก็รู้สึกว่าเออเราอยากทำอะไรก็ตามที่แบบให้เรารู้สึกสบายที่สุดก็เลยรู้สึกว่าเออพวกมีไฟอะไรอย่างนี้หรือพวกผ้าม่านเนี่ยเราก็อยากได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า เดินมาจะเป็นอีกมุมหนึ่งของห้องนั่งเล่นยังเป็น living อยู่เนาะตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีตัวที่
ครับ
Somfy เขามาวางไว้เหมือนเป็น hub ในการคุยและสั่งงานเสียงได้ คือตัว Tahoma เอาไว้คุยกับแบบว่า Google Assistant สั่งงานลำโพง เจ บี แอล เนาะลองสั่งให้ดูนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ ตรงนี้นะครับ คือเคเซตไว้สองอย่างก็คือ เวลาแบบเราอยู่บนห้องใช่ไหมครับ เราก็จะแบบลงมาปุ๊บ
อืม
ถ้าเราพูดว่า good morning เนี่ย มันดูธรรมดาไป
อ่า
เราก็เลยเซตอย่างอื่น เช่นแบบปิดไฟทุกอย่างแล้วเปิดผ้าม่านเนี่ย เราจะพูดอย่างนี้ครับ โอเค Google Rudolph
Rudolph the red-nosed reindeer อย่างนี้เหรอ
คือตอนนั้นเนี่ยเราอินกับเพลงคริสต์มาสมาก
อ่า
ใช่ก็เลยแบบ เอ๊ะ เพลงนั้นมันขึ้นมาพอดีก็เลยใช้คำนี้เลย
รูดอฟเลย รูดอฟแปลว่าเปิดให้หมด
เป็น ใช่ครับ
ของเรา
ตอนแรกเอาคำว่าซานต้าก่อน
อ่าฮะ
แต่ปรากฏว่าซานต้าเนี่ยเวลาเราพูดโอเค Google แล้วบอกซานต้าเนี่ย มันจะเป็นแบบ search คำว่าซานต้าให้แทน
อ๋อ
ซึ่งเขาไม่ get เราก็เลยเอาคำว่า Rudolph ใช่ครับ
มีความหมายไป เขานึกว่าให้เราไปไป search Google แต่อันนี้เป็น
ใช่
Rudolph อ้าว แล้วถ้าปิดล่ะคะ เป็น reindeer หรือเปล่าคะ
ถ้าปิดนี่จะเป็นอย่างนี้ครับ โอเค Google activate หนึ่งหนึ่งสองหก
มันดูยากๆขึ้นไปอีก แต่ก็ดูมีความเป็นเจมส์บอนด์อ่า
นี่ก็คือจะเปิดไฟหมดเลย แล้วก็ปิดผ้าม่านครับ นี่ทยอยปิดแล้วครับ
Activate หนึ่งหนึ่งสองหก ค่ะ โอ้ มีโค้ดค่ะ ทำไมต้อง หนึ่งหนึ่งสองหก
ตอนแรกเราก็เอาเป็นโค้ดแบบชื่อนู่นชื่อนี่ ปรากฏว่าเหมือนกันก็คือ
อืม มันก็มีคำค้นหาอีกเต็มไปหมด
ใช่ แล้วตอนนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าคิดเลขแบบ random ขึ้นมา
ค่ะ
อยู่ดีไปไงมาไงไม่รู้เหมือนกันเป็นหนึ่งหนึ่งสองหก
รีบเอาไปแทงหวยเลยนะคะอ่ะหนึ่งหนึ่งสองหกคือปิดหมดทั้งบ้านแต่แล้วถ้าทุกคนที่ปลื้มเคดูคลิปนี้เขาก็เปิดได้หมดเลยดิ
ใช่ ใช่ครับ ไม่ได้ครับ มันต้องเชื่อมกับ Google Home
อื
Smart Home ของเรา
ม
คนอื่นใช้ไม่ได้ครับ
จำเสียงเราด้วย เสียงเราหล่อเราด้วยเออใช่
จำด้วยเหรอครับ อุ้ย
เวลาเรายิ่งใช้เนี่ยในความ เอ ไอ มันก็จะยิ่งฉลาดนะ
อืม
โอเคค่ะ ภูมิใจมาก เพราะว่ามอเตอร์เนี่ยครบมาก ๆ แล้วมันก็จะดูแบบว่าให้ความเป็นโทนี่สตาร์กได้จริง ๆ เนาะ แต่ยังมีโซนที่มันเป็นโถงบันได
ครับ
แล้วก็ได้มีติดตั้งตัวมอเตอร์ไฟฟ้าอีกนะคะ โห ไฟฟ้าทั้งบ้านเลย สุดยอดมาก
ครับผม
เดี๋ยวให้เคพาขึ้นไปชมนิดนึงเลยกันเนาะ
ได้เลยครับเดี๋ยวไปดูทางนี้เลย
สวยมากเลยบ้าน นี่นะพอยืนดู mood นี้มีความรู้สึกว่าไฟมันโอเคมากเลยอะถ้าเกิดเคอยากจะเปลี่ยนมี mood ให้มัน soft ลงเปลี่ยนสี สิบหก ล้านเฉดสี รวมไปถึงแบบ cool to warm อะมันให้ได้หลายอารมณ์มาก
อืม
คืออารมณ์แบบอยาก active นิดนึง อาจจะไม่เหมาะกับไฟเหลืองบางอย่าง
คือเวลาเพื่อนมาเนี่ยแล้วเราเปิดไฟแบบเหลืองๆไงกับการ built-in ของเรามันดู luxury มากเลย
เออเออใช
ใช่ แต่ถ้าเราต้องการแบบโหมดที่สมมติกินข้าวเราไม่ต้องการสีเหลืองเนี่ยครับ
่
เราก็เปลี่ยนเป็นสีแบบ
อืม
สีขาวแทน
หรือโหมดดูหนังอยากตืดอยากอะไรนิดนึงมันก็จะมีความแบบโหมดไฟฟ้าหรืออะไรอย่างงี้เนอะเป็นสีสีได้นะมีทั้งเส้นทั้งหลอดเลยเพราะว่าตัวไฟเดินเส้นตรงนี้ถ้าเกิดช่วงตอนกลางคืนปิดไฟจะแบบเห็นชัดมากก็จะได้อีก
ใช่ใช่ครับ
mood หนึ่งถ้าไม่ได้ใช้ตัวโคมทีมช่างเราเนี่ยนะคะพอตอนแรกมาดูเขาก็บอกว่าพี่ซีคะบอกว่ามันสูงเกินไปค่ะทีมเรามีแต่ผู้หญิงเราก็เลยขอสตาร์ทอัพที่ชื่อว่า Knockdoor อันนี้เขาก็จะเป็นบริการพวกเรียกช่างอะมาช่วยแบบว่าเปลี่ยนหลอดให้ด้วยขอบคุณ
อืม อ๋อ <laughs> ครับ อืม
Knockdoor ด้วยค่ะเป็นไงช่างเขาโอเคไหม
ขอบคุณครับ ดีครับ
พี่แมนรับผิดชอบงานโอเค
ทุกอย่างเรียบร้อยหมดเลยครับ
เรียบร้อยเพราะบ้านสวยด้วยคือบ้านสวยก็ต้องใช้ช่างที่มีความใส่ใจแล้วก็ปานีตหน่อยเนาะเนาะอ่ะพาขึ้นไปดูเลยค่ะ
ครับ ไปดูข้างบนกันครับ
มาตามน้องเคมาค่ะ นี่คือบ้านมีความชิคมากเลยนะ เหมือนบ้านอื่น ตรงมันจะไม่มีตรงเฉลียงตรงระเบียงตรงนี้ป่ะ
ใช่คือเคทำเพิ่ม ถ้าดูบ้านข้างๆ แอบดูนิดนึงครับนี่จะเป็นแบบคือจะเป็นโซนที่เขา
นี่เลย
service พวกแอร์หรือพวกเครื่องกรองอากาศ
อ่าวางตู้คอมเพรสเซอร์
ใช่ครับ แต่แนวของเคจะแบบรู้สึกว่ามันน่าจะใช้สอยได้ เราก็เลยวางระแนงไม้อย่างนี้
อ่า กะเอามาทำอะไรอะคะตรงนี้ เลี้ยงอะไรเพิ่ม
คือตรงเนี้ยเนี่ยเรากะว่าแบบอารมณ์เหมือนที่ hang out กับเพื่อนอะ
อ๋อ โอเคเหมือน
แนวแบบเป็น rooftop แบบของบ้านหน่อยแต่เราจะเอาเฟอร์นิเจอร์มาลงตรงเนี้ยครับ
ฝรั่งฝรั่งนิดนึง
แล้วเวลาเพื่อนมาอย่างเงี้ยจะมาแบบ
ค่ะ
hang out กันหรือกินวงกินไวน์อะไรอย่างงี้ใช่ครับอยู่ตรงนี้
สังสรรค์ปิ้งบาคิว ว่ากันไป เออ งั้นตรงนี้ก็เหมาะแล้วล่ะค่ะที่จะติดไอ้ตัวนี้เข้าไปนะคะ ก็คือตัวกันสาดแต่ตัวนี้จะใหญ่กว่าตัวข้างล่างพอสมควร
ครับ
แล้วก็สวยด้วยเนี่ย ตัวนี้รุ่นนี้แบบมีไฟ นี่น่าจะเป็นบ้านแรกๆเลยที่ได้ติดรุ่นนี้นะ
มีไฟ เหรอครับ
ใช่ เพราะมันแบบมืดๆแบบมันจะดูแบบโรแมนติก ไม่ต้องมาห้อยสายไฟอะไรกันเองนะคะ
ใช่
แล้วก็กันน้ำกันฝนเหมือนเดิม กัน ยู วี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะน่าจะแบบเพลิดเพลินมาว่าชานตรงนี้เห็นปะแดดไม่เลียเลย
อืม
อยู่ช่วงบ่ายก็อยู่ได้ไปนั่งอ่านหนังสือ ได้ใช้ทำอะไรบ้างยังคะพื้นที่ตรงนี้
คือตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกกันว่าเคเพิ่งย้ายมาอยู่ได้แป๊บหนึ่งก็ตอนนี้รอพวกเฟอร์นิเจอร์มาจัดแล้วก็พวกแบบสวนเอานู่นเอานี่มาวางก่อน แต่เราก็มีขึ้นมาแล้วก็พาหมามาเดินด้วยตรงนี้
อืม บ้านในฝันของเคเป็นยังไง เป็นแบบนี้เลยไหม
เป็นแบบนี้เลยครับ เป็นอะไรที่แบบเราใช้ได้ทุกส่วนแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงเยอะๆแล้วก็อีกอย่างคือ smart home
เนี่ยโอเค
ทุกอย่างใช่ครับ
ตอบโจทย์แล้ว ตอบโจทย์แล้ว
ใช่
เดี๋ยวต่อไปถ้ามัน smart กว่านี้ก็เชื่อว่าเดี๋ยวเคก็จะอัปเดต อัปเดต อัปเดตอะไรพวกนี้อีก
จริงครับ
นอกจากนั้นยังแวดล้อมไปด้วยสัตว์เลี้ยงแสนรักสารพัดแบบมาก
ก็เดี๋ยวจะให้พี่ซีกลับบ้านตัวหนึ่ง
ฮะ
ให้พี่ซีเลือก
พี่พี่เลือกเลือกไม่เอาได้ด้วยใช่ไหมคะ
เนี่ยตัวตัวนี้ พี่ซี
เค ไม่ควรทำแบบนี้
ลองลองลองเอามือ
ขอดูก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมันตกลงไปทำไงอะ
ถ้าจับแล้วให้อะไรครับทีมงาน
ถ้าจับเราให้อะไร
ให้ทุกอย่างเลยอะอะอยากได้อะไรเอาเลย
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะเคขอดูก่อน
ๆมันดิ้น เร็วครับพี่ซีมันดิ้น
ขอดูก่อน
จับมานานแล้วครับ
น่ารักปะ
น่ารัก
น่าเกลียดปะ
ไม่เลย
เชื่อได้
ดีกว่ากิ้งก่าเยอะ
ไม่เอาจันจะจับก่อนจะจับก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวอะไร
ยังยังไม่เห็นเลย
นี่ของจริงปะ
ลองจับดู
ไม่เอาหน้าตาเหมือนด้วงเลยอะ
เอาเอาคนละมือคนละมือ
ของปลอม
ของจริง
ของปลอ
ของปลอมกลัวทำไมอะ
ม นี่แขกรับเชิญเราอ่ะเขา exotic ไปไหม
อ๋อของปลอมครับอันนี้คือตัว isopod ตัวข้างล่างเนี่ยแหละครับ
น่าเกลียด เห็บเหรอคะ
อันนี้แผนทีมงานเลยครับเขาบอกให้เคแก้
น่าเกลียดมากเคเคต้องไม่มีอะไรอย่างนี้นะมันขัดกับหน้าตาเคมากนะวันหลังถืออันนี้อ่ะอ่ะเหมาะเหมาะกับหน้าตาอ่ะ
อ่ะแลกกันครับแลก
อืม
อันนั้นถือได้ของปลอม
อืม แม่ตกใจได้ทุกช็อตจริงๆมาบ้านเคเนี่ยตัวนี้เหมาะกับหน้าตาค่ะ
อันนี้เหมาะแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะตัวนี้ทำอะไรได้บ้างคะขอฟังก์ชันหน่อย
ฟังก์ชันนะครับ อ่ะ นั่ง อ่าระบบสั่งเสียง
อ่าสั่งงานด้วยเสียง
ตอนนี้เขาตื่นคนอยู่ครับเจอคนสวยเป็นอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหม
กิ้งกิ้ง กิ้งกิ้งมันรู้สึกมันไม่ได้มองหน้าเราเลยอะ
เอา
<laughs> คือบ้านเคเนี่ยโอเคมากเลยนะ คือน่ารักล้ำ มีมุมความอบอุ่น แล้วก็มีมุมความไฮเทคครบรสเลยอืมตอนนี้เรามาเล่นมินิเกมกันสักนิดนึงดีกว่า
อืม
ปกติแล้วเนี่ยใน channel ของเคเองก็จะแบบว่าชอบเล่าเรื่องชอบเล่าแบบว่า
ครับ
bio ตัวเองเนาะแบบประสบการณ์ตัวเองไปเจอนั่นเจอนี่มาอะไรอย่างเงี้ยกติกาของมินิเกมนี้ก็คือให้เคนั้น
อืม
อุ้ยเลียด้วยอ่ะโอ้ยเคอย่าเลีย <laughs> ไม่ใช่
<laughs>
เกม จริงหรือหลอกตอบให้ได้ ให้เคเล่าประสบการณ์ชีวิตของตัวเองมา สาม เรื่อง โดยให้ สอง เรื่องเป็นเรื่องจริง และอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องโกหก พี่ซีต้องเดาให้ถูกว่าเรื่องไหนที่เคโกหก ถ้าพี่ซีตอบผิด ถือว่าเคหลอกพี่ซีได้สำเร็จก็รับของรางวัลไปเลยกับ เจ บี แอล Go ทรี แต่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 ถ้าพี่ซีตอบผิดมีบทลงโทษด้วยนะ
ทำไมเกมนี้มันดูไม่ยุติธรรมกับชีวิตพี่เลยอะจริงๆแล้วอะเกมนี้เป็นเกมที่ทีมงานคิดขึ้นนะคะแต่ถ้าพี่เดาผิดพี่มีบทลงโทษแต่ถ้าเกิดพี่เดาถูกเคได้รางวัลเฮ้ยยังไงอะ
เป็นเป็นบทลงโทษเหรอครับ เอาบทลงโทษเอาสอบๆแล้วกันพี่ซีมาบ้านเคก็เอาน้องแม็ก
อ่าสอบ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 
มาอยู่บนไหล่พี่ซีดีกว่าแล้วพี่ซีถ่ายรูป
จริงเหรอไม่ได้หรอกแม็กแม็กเดี๋ยวแม็กเขาตกใจ
ไม่คือเคเป็นคนที่โกหกไม่ค่อยเก่งพี่ซีอาจจะรู้ก็ได้ครับ
หน้าตาดูไม่น่าเชื่อถือเลยอะลองดูแล้วกันอย่าไหลแล้วกันเอาเอาแบบแค่แขนแล้วกันนะ
เอาก่อนเลยเหรอครับเดี๋ยวค่อยตอบ
ไม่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 
<laughs> ก็เรื่องแรกนะครับก็คือตอนเคอยู่อเมริกามหาลัยเนี่ยเคเรียนคณะคณิตศาสตร์ประกันภัยเคเรียนจบด้วยเกียรตินิยมที่ University of Wisconsin ครับเรื่องที่สองนะครับเคเนี่ยไปอยู่อเมริกาตั้งแต่ม ห้า มหก High School เราเนี่ยมี
อืม
host family อยู่ปรากฏว่าเหมือน host เนี่ยเรามีปัญหาเขาบางเรื่อง host ก็เลยบังคับให้เราเนี่ยหาทางไปโรงเรียนเองไม่ไปส่ง
อืม
เรื่องที่สามนะครับก็คือเคได้สั่งกิ้งก่าตัวใหม่มามาจากเกาะที่กาลาปากอสหนึ่งตัว
อืม เรื่องไหนเป็นเรื่องโกหกโอ๊ย
โอเด้ง
กิ้งก่าเนี่ยเป็นไปได้มากเลยโอเด้งโอเด้งคิดว่าเรื่องไหนหนึ่งหรือสองหรือสามถ้าเลือกหนึ่งเลียนิ้วชี้ <laughs> โอเด้งช่วยหน่อย โอเด้งเลียนิ้วโป้ง <laughs> ไม่ใช่ทั้งสามแสดงไม่ใช่ทั้งสามใช่ไหมโอเด้งอ๋อ
เอานิ้วกลาง
โอเด้งเลือกสองสองคือมี host family มีปัญหาแล้วให้เดินไปโรงเรียนเองเราจะเชื่อโอเด้งดีไหมอะ
ตอบยังไงก็โดนถ่ายรูปอยู่ดีครับ
อ่ะโชว์นิ้วใหม่ชูนิ้วใหม่
ชูนิ้วใหม่นะเด้งอาเด้ง อ่าหนึ่งหนึ่งหรือสองหรือสามเลือกหนึ่งเรื่อง <laughs> ไม่มีตัวช่วยเลยอ่ะโอเคพี่ตัดสินใจแล้วเมื่อกี้เลียนิ้วที่สองเพราะฉะนั้นน่ะจะต้องเป็นเรื่องที่สองแน่ๆแต่มันดูเรื่องที่หนึ่งอ่ะดูไม่น่าเชื่อถือที่สุดแล้วดูตะกุกตะกักตอนเล่า
สสรุปเอาเป็นอันไหนดีครับ
เราตอบคือข้อที่ หนึ่งนะหนึ่งแล้วกันนะ หนึ่งเนาะ หนึ่งนะหนึ่งก็หนึ่งหนึ่งก็หนึ่งอ่ะ
ก็ข้อที่หนึ่งใช่ไหมก็เป็นคำตอบที่ถูกนะครับเรื่องที่เคโกหกนะครับก็คือเรื่องที่
น่ะอยากรู้กันเลยสิ ขออุบไว้ก่อนแล้วกัน เพราะความสนุกยังไม่จบเพียงเท่านี้ แล้วมาสนุกกันต่อในซีว่าดี part ที่ สอง ในสัปดาห์หน้า
ซีว่าดี ลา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 ซีว่าดี